สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Uriwan บ้านนา รหัสนักศึกษา 6410110611 ค่ะ โดยวิดีโอนี้เป็นการอธิบายการทำงานของวงจรที่ออกแบบนะคะ โดยวงจรที่ออกแบบก็คือวงจรควบคุมความเร็วมอเตอร์ โดยใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและ MOSFET ค่ะ ในการทำงานของวงจรนี้นะคะ ก็ภายในวงจรจะมี เซ็นเซอร์ LM35 ซึ่งทำหน้าที่วัดอุณหภูมิและส่งค่าไปที่ขา A0 ของ Arduino ค่ะ จากนั้นค่าอุณหภูมิจะถูกนำมาคำนวณ เพื่อกำหนดความเร็วของมอเตอร์ตามที่กำหนดไว้นะคะ ในที่นี้ก็คือการแปลงค่าอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 0 ถึง 255 และควบคุมอุณหภูมิผ่านการใช้ MOSFET และสัญญาณ PWM ค่ะ ต่อมานะคะ มอเตอร์จะเพิ่ม speed ตามอุณหภูมิที่ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดที่เซตไว้นะคะก็คือ 40 องศา โดย speed มอเตอร์จะอยู่ที่ 100% ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดที่เซตไว้ก็คือ 20 องศานะคะ และ speed มอเตอร์จะอยู่ที่ 0% ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ค่าอุณหภูมิและความเร็วของมอเตอร์จะถูกแสดงบนหน้าจอ LCD ค่ะ และในส่วนของโค้ดก็จะประมาณนี้นะคะ โดยเราจะเซตขามอเตอร์ให้เป็นขา output แล้วก็ขาเซนเซอร์เป็น input ค่ะ และเมื่อเราทำการรันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อุณหภูมิ 24.7 องศาก็จะได้ speed อยู่ที่ 20% ค่ะ และเมื่อปรับค่าไปเรื่อยๆ ความเร็วของมอเตอร์ก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ